สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดูในส่วนของรายชื่อนะครับ สมาชิกที่เรา บล็อกไปใน แอปพลิเคชัน Facebook กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราเริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วก็ให้เราเข้าไปส่วนของหน้าแรกกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่านะครับ และในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้าน ล่างๆสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปที่ส่วนของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมาทางด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงลงมาทางด้านล่างแล้วขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราไปที่ในส่วนของการ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่า กันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า การตั้งค่านะครับ หลังจาก ที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลื่อนหาครับในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการบล็อกกันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนในส่วนของการบล็อกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการบล็อกกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของรายชื่อนะครับ ที่เราได้ทำการบล็อกไปแล้วนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดกันนะครับ และในหน้านี้นะครับเราสามารถที่จะ ยกเลิกการบล็อกเพื่อนของเราได้นะครับ ก็ถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกนะครับ ก็ให้ทำการคลิกยกเลิกการบล็อกด้านหลังเพื่อนที่เราบล็อกไปได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูรายชื่อ ที่ถูกเราบล็อกใน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ